โทษทางอาญาเกี่ยวกับภาษีการรับมรดก รู้ไว้ไม่ติดคุก รู้ไหมคะว่า ได้รับมรดกแต่ไม่ยื่นภาษี ไม่ใช่แค่โดนปรับ แต่มีโทษจำคุกด้วยนะ การเลี่ยงภาษีมรดกเป็นความผิดทางอาญา จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายดังนี้ 1. ไม่ยื่นแบบภาษี ปรับไม่เกิน 500,000 บาท 2. ไม่ปฏิบัติตามหมายเรียก หรือคำสั่งเจ้าพนักงาน จำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 3. เจ้าพนักงานแจ้งข้อมูลกับบุคคลอื่น โดยไม่มีอำนาจตามกฎหมาย จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 4. ทำลาย ย้ายไปเสีย ซ่อนเร้น จำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 400,000 บาท 5. จงใจยื่นข้อความเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษี จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ติดต่อสอบถามหรือปรึกษากับทนายได้ที่เพจ Facebook หรือ Instagram Disavorabuthlaw หรือสแกน QR Code ไลน์นี้ได้เลยค่ะ